เจ็ด เรื่องจริงของ Superman จุดกำเนิดที่มืดมน ก่อนที่ Superman จะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง ชื่อของเขาเคยเป็นของวายร้ายมาก่อน ย้อนกลับไปในปี พันเก้าร้อยสามสิบสาม ก่อนที่โลกจะรู้จักฮีโร่ผ้าคลุมแดง นักเขียนชื่อแจรี่ซีเกิลและโจชัสเตอร์ ได้สร้างเรื่องสั้นเรื่องหนึ่ง ชื่อว่า The Reign of the Superman แต่ Superman ในเรื่องนี้ไม่ใช่ชาวคริปตันผู้ใจดี เขาคือบิลดัน ชายเร่ร่อนหัวล้าน ที่ถูกนักวิทยาศาสตร์ชั่วร้าย หลอกให้กินยาทดลอง แล้วได้พลังจิตมา ทั้งอ่านใจ ควบคุมจิตใจคนอื่นได้ และแน่นอนเขาใช้พลังนั้นในทางที่ผิด เพื่อหาเงินและสร้างความสนุกให้ตัวเอง ก่อนที่ยาจะหมดฤทธิ์ แล้วเขาก็กลับไปเป็นคนไร้ค่าเหมือนเดิม เรื่องราวนี้สะท้อนภาพสังคมอเมริกายุคเศรษฐกิจตกต่ำที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่แล้วซีเกิลและชัสเตอร์ก็เห็นโอกาส พวกเขาต้องการสร้างฮีโร่ที่น่าตื่นตาตื่นใจกว่าใครทั้งหมด จึงได้หยิบยืมชื่อ Superman มาใช้ใหม่ เปลี่ยนจากวายร้ายให้กลายเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม แต่เบื้องหลังการสร้างฮีโร่ผู้แข็งแกร่ง ก็มีเรื่องราวส่วนตัวที่น่าเศร้าซ่อนอยู่ ซีเกิลและชัสเตอร์เป็นลูกหลานของผู้อพยพชาวยิว พวกเขารู้ดีว่าการเป็นคนนอกในสังคมใหม่มันเป็นอย่างไร แนวคิดเรื่องผู้อพยพจากต่างดาวที่ต้องปรับตัวเข้ากับโลกมนุษย์ จึงกลายเป็นหัวใจหลักของตัวละคร Superman ยิ่งไปกว่านั้นมีเรื่องเล่ากันว่าหนึ่งปีก่อนที่ Superman จะถือกำเนิด พ่อของซีเกิลถูกโจรปล้นและสังหารที่ร้านเสื้อผ้าของเขา โศกนาฏกรรมครั้งนี้อาจเป็นแรงผลักดันลึกๆ ที่ทำให้เขาอยากสร้างบุรุษเหล็ก ผู้มีผิวหนังคงกระพันที่ไม่มีกระสุนใดๆทำร้ายได้ ขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับความอยุติธรรม พลังสุดเพี้ยนที่ถูกลืม ด้านที่แปลกประหลาดของเขาในยุคแรกๆของ comics ที่เรียกว่ายุคเงินหรือ Silver Age จินตนาการของผู้เขียนนั้นไร้ขีดจำกัดทำให้ Superman มีพลังแปลกๆที่ทุกวันนี้ถูกลืมไปเกือบหมดแล้ว อย่างแรกคือพลังปล่อย Superman จิ๋ว โดยเขาสามารถปล่อย Superman ตัวเล็กๆ ที่มีพลังและความคิดเหมือนตัวเองเป๊ะๆ ออกมาจากฝ่ามือเพื่อไปทำภารกิจในที่แคบๆได้ มันเหมือนมีกองทัพย่อส่วนของตัวเอง ยังไม่พอเขายังมีพลังพูดแทนเสียงคนอื่น หรือ super ventriloquism เคยมีตอนที่เขาแกล้งคน โดยการทำให้เสียงของเขาไปออกจากปากรูปปั้นทำเอาคนแตกตื่นนึกว่ารูปปั้นพูดได้ นี่มันพลังของฮีโร่หรือพลังของคนขี้แกล้งกันแน่ ที่เหนือไปกว่านั้นอีก คือพลังเปลี่ยนรูปร่างหน้าตา ไม่ใช่แค่การปลอมตัวธรรมดา แต่คือการบิดโครงกระดูกและกล้ามเนื้อใบหน้าของตัวเอง เพื่อปลอมเป็นเอเลี่ยนหน้าตาประหลาด นอกจากนี้ยังมีพลังยิบย่อยอีกเพียบ เช่น พลังถักไหมพรมขั้นเทพ ที่สามารถถักชุดแต่งงานเสร็จในพริบตา หรือพลังกินไม่จำกัดที่เคยกินแฮมเบอร์เกอร์เป็นภูเขา แค่เพราะว่าอยากกิน ทั้งๆที่ร่างกายเขาได้พลังงานจากดวงอาทิตย์ และไม่ต้องการอาหารเลยด้วยซ้ำ พลังเหล่านี้อาจจะดูตลกและไร้สาระในสายตาคนยุคนี้ แต่มันแสดงให้เห็นถึงยุคสมัยที่ comics เน้นความสนุกและจินตนาการแบบสุดขั้ว ก่อนที่เรื่องราวของฮีโร่จะค่อยๆ จริงจังและสมจริงมากขึ้นในเวลาต่อมา ความลับหลังแว่นตา และถ้าพูดถึงเรื่องแปลก ก็คงไม่มีอะไรแปลกและเป็นที่เถียงกันมานานหลายสิบปี กับคำถามที่ว่า แค่คลาร์กเคนใส่แว่นทำผมเปลี่ยนทรงนิดหน่อยทำไมคนทั้งโลกถึงจำไม่ได้ว่าเขาคือ Superman มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหม จริง ๆ แล้วใน comics ยุคเก่ามีคำอธิบายซ่อนอยู่ คำตอบก็คือ พลังสะกดจิตเบา ๆ หรือ Super Hypnosis เรื่องของเรื่องก็คือเลนส์แว่นตาของเขาที่ทำมาจากเศษยานอวกาศที่เขาโดยสารมาอย่างโลก มันมีพลังในการสะกดจิตคนรอบข้างแบบอ่อนๆทำให้ทุกคนมองเห็นคลาร์กเคนเป็นแค่ชายหนุ่มร่างสูง ผอมแห้ง ดูซุ่มซ่าม ขี้กลัว ไม่มีอะไรน่าสนใจ ซึ่งเป็นบุคลิกที่ตรงกันข้ามกับ Superman อย่างสิ้นเชิง แต่ในยุคหลังๆ คำอธิบายนี้ก็ถูกปรับให้มีความลึกซึ้ง และสมจริงทางจิตวิทยามากขึ้น คำตอบใหม่ก็คือ มันไม่ใช่การปลอมตัวทางกายภาพ แต่มันคือการปลอมตัวทางจิตวิทยา คนเราไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังระดับพระเจ้า จะมาใช้ชีวิตเป็นนักข่าวเงินเดือนน้อย ปะปนอยู่กับคนทั่วไป เมื่อเราเห็นคลาร์กเคนที่ดูเงอะงะ สมองของเราก็ปฏิเสธที่จะเชื่อมโยงเขากับภาพของบุรุษเหล็กผู้สง่างาม เราจะคิดแค่ว่า เออ คนหน้าคล้าย แล้วก็ปล่อยผ่านไป เพราะความคิดที่ว่า Superman จะมานั่งทำงานโต๊ะข้างๆเรา มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเกินไป คริปโตไนท์ เมื่อพูดถึงจุดอ่อนของ Superman ทุกคนต้องนึกถึงคริปโตไนท์แร่หินสีเขียวเรืองแสงจากดาวบ้านเกิดของเขา ที่ทำให้เขาอ่อนแอลงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ แต่มีเกร็ดสนุกสนุกๆคือ เจ้าคริปโตไนท์เนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้เรื่องราวน่าตื่นเต้นอย่างเดียวนะ เหตุผลจริง ๆ ในตอนแรกคือ นักแสดงที่พากย์เสียง Superman ในละครวิทยุยุค สี่สิบ เขาอยากจะลาพักร้อน ทีมงานก็เลยคิดพล็อตให้ Superman โดนคริปโตไนท์แล้วนอนซมส่งเสียงร้องโอดโอยก็พอ จะได้ให้นักแสดงคนอื่นมาพากย์แทนชั่วคราวได้ กลายเป็นว่าจุดอ่อนที่โด่งดังที่สุด เกิดจากความต้องการไปเที่ยวพักร้อนของนักพากย์นั่นเอง นอกจากคริปโตไนท์เขายังมีจุดอ่อนอีกอย่างที่หลายคนรู้กันดี นั่นคือเวทมนต์ เพราะพลังของเขาตั้งอยู่บนหลักวิทยาศาสตร์ แต่เวทมนต์มันอยู่นอกกฎเกณฑ์นั้นทำให้เขาสามารถถูกทำร้ายด้วยคาถาต่างๆ ได้เหมือนคนธรรมดา อีกหนึ่งจุดอ่อนคือจุดอ่อนทางใจ พลังการได้ยินของเขา มันไม่ใช่การดักฟังคนร้าย แต่มันคือการที่เขาต้องได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เสียงกรีดร้อง เสียงแห่งความเจ็บปวดจากทั่วทุกมุมโลก ตลอดเวลา มันคือภาระทางประสาทสัมผัสที่สามารถทำให้เขาคลั่งได้ และศัตรูก็สามารถใช้คลื่นเสียงความถี่สูงโจมตีจุดนี้ได้เช่นกัน และจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดก็คือหัวใจของเขาเอง คือความรักที่เขามีต่อมวลมนุษย์ โดยเฉพาะกับคนที่เขารักอย่างลูอิสเลน หรือพ่อแม่บุญธรรมของเขา วายร้ายที่ฉลาดไม่จำเป็นต้องสู้กับเขาตรงๆ แค่จับคนที่เขารักเป็นตัวประกัน ก็สามารถบีบให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกอย่างเจ็บปวดได้แล้ว ความดีและความรักของเขาจึงเป็นทั้งพลังและจุดอ่อนในเวลาเดียวกัน อาถรรพ์ในโลกจริง อาถรรพ์ซูเปอร์แมนหรือคำสาปของซูเปอร์แมน มันคือเรื่องราวโชคร้ายที่เกิดขึ้นกับนักแสดงหลายคนที่มารับบทนี้จนกลายเป็นตำนานบทหนึ่งของฮอลลีวูด คนที่โด่งดังที่สุดมีอยู่สองคน คนแรกคือจอช รีฟส์ผู้รับบทซูเปอร์แมนในซีรีส์ทีวียอดฮิตยุค ห้าสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เขาถูกพบเสียชีวิตในห้องนอนด้วยบาดแผลจากกระสุนปืน แม้ทางการจะสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ก็มีเงื่อนงำน่าสงสัยมากมาย จนเกิดเป็นทฤษฎีสมคบคิดว่าเขาอาจจะถูกฆาตกรรม และปริศนานี้ก็ยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ อีกคนหนึ่งคือคริสโตเฟอร์ รีฟ เขาคือบุรุษเหล็กที่สมบูรณ์แบบบนจอเงิน แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ชีวิตเขาก็พลิกผัน เมื่อเขาประสบอุบัติเหตุตกม้าระหว่างการแข่งขัน จนทำให้เป็นอัมพาตตั้งแต่ช่วงคอลงมา ไม่สามารถขยับตัวหรือหายใจเองได้ แต่แทนที่จะยอมแพ้ เขากลับกลายเป็นฮีโร่ในชีวิตจริง ต่อสู้และรณรงค์เพื่อการวิจัยอาการบาดเจ็บทางไขสันหลังอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก ก่อนจะเสียชีวิตลงในปี สองพันสี่ นอกจากนี้ยังมีนักแสดงคนอื่นๆ เช่น เคิร์ก อาไล ซูเปอร์แมนคนแรกบนจอภาพยนตร์ ที่หลังจากรับบทนี้อาชีพการงานของเขาก็ตกลงจนกลายเป็นดาราตกอับ หรือแบรนดอน ราธจากหนัง Superman Returns ปี สองพันหก ที่แม้หนังจะไม่ได้แย่ แต่เส้นทางในวงการของเขาก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างอย่างที่หลายคนคาดหวัง แน่นอนว่าทั้งหมดนี้อาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่น่าเศร้า แต่เมื่อมันเกิดขึ้นกับบทบาทเดียวกันซ้ำๆ มันก็อดไม่ได้ที่จะทำให้คนเชื่อในเรื่องของอาถรรพ์ เป็นเรื่องที่สดสดร้อนๆที่สุด นั่นคือดราม่าวงการพากย์ไทย กับภาพยนตร์ซูเปอร์แมนเรื่องล่าสุดที่จะเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อมีการประกาศว่าผู้ที่ให้เสียงพากย์ภาษาไทย คือเอมสรรเพชรแทนที่จะเป็นนักพากย์มืออาชีพ ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในหมู่แฟนๆชาวไทย เรื่องนี้แสดงให้เห็นอะไร มันแสดงให้เห็นว่าแฟนๆชาวไทยรัก และให้ความสำคัญกับตัวละครนี้มากแค่ไหน พวกเขามีมาตรฐานที่สูง และรู้สึกเป็นเจ้าของตัวละครนี้อย่างลึกซึ้ง จนเรื่องเสียงพากย์กลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาได้ การกลับมาของตำนาน Superman ที่จะเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบห้า นี่ไม่ใช่แค่หนังฮีโร่เรื่องใหม่ธรรมดา แต่มันคือการเปิดศักราชใหม่ของจักรวาล ดี ซี ภายใต้การกุมบังเหียนของผู้กำกับอย่าง jamesgunn ที่ขึ้นชื่อเรื่องสไตล์การเล่าเรื่องที่ไม่เหมือนใคร และเราก็จะได้พบกับ Superman คนใหม่ ที่รับบทโดยเดวิดคอเรนสเวตนักแสดงหนุ่มที่หลายคนบอกว่ามีใบหน้าละม้ายคล้ายกับคริสโตเฟอร์รีฟอย่างน่าทึ่ง แต่สิ่งที่น่าสนใจและเป็นสัญลักษณ์มากที่สุดของการกลับมาครั้งนี้ คือการตัดสินใจของ jamesgunn ที่จะนำกางเกงในสีแดงกลับมาไว้ข้างนอกชุดอีกครั้ง หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องตลก แต่จริงๆ แล้วมันมีความหมายลึกซึ้ง ในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ภาพลักษณ์ของ Superman ถูกตีความให้ดูจริงจัง มืดมน และเต็มไปด้วยความขัดแย้งภายใน จนกางเกงในสีแดงถูกเอาออกไป เพื่อให้ดูสมจริงและเท่ขึ้น แต่การนำมันกลับมาครั้งนี้ คือการประกาศอย่างชัดเจนว่า Superman ของ jamesgunn จะกลับไปสู่รากเหง้าดั้งเดิม การกลับมาของกางเกงในสีแดง จึงไม่ใช่แค่เรื่องแฟชั่น แต่มันคือการกลับมาของจิตวิญญาณที่แท้จริงของ Superman